อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนจนและคนรวยคิดต่างกันคำกล่าวนี้เราเคยได้ยินบ่อยๆในสังคมที่ว่าเงินคือรากฐานของความชั่วร้ายแต่ลุงตี่อยากจะให้ทุกคนลองคิดดูให้ดีว่าทำไมคนรวยกลับมีมุมมองที่แตกต่างออกไปพวกเขาเชื่อว่าความจนต่างหากที่เป็นต้นตอแห่งความชั่วร้ายลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คุณไม่มีเงินสิครับไม่มีโอกาสในการทำมาหากินความจนจะทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ต้องดิ้นรนและบางครั้งมันก็ทำให้คุณต้องตัดสินใจในทางที่ผิดเพียงเพื่อความอยู่รอดในมุมมองของคนรวยความจนคือปัจจัยที่ทำให้คนต้องทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมพวกเขาเชื่อว่าการสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวกสบายเท่านั้นแต่ยังเป็นการป้องกันตัวเองและครอบครัวจากความเสี่ยงเหล่านี้ด้วยแล้วอะไรที่ทำให้คนรวยและคนจนคิดต่างกันคนทั่วไปมักจะฝากความสำเร็จของตัวเองไว้กับคนอื่นพวกเขารอคอยให้นายจ้างเลื่อนตำแหน่งหรือหวังว่าคนอื่นจะให้โอกาสในการประสบความสำเร็จแต่คนรวยเขาไม่รอคอยหรอกครับพวกเขารู้ว่าความสำเร็จต้องสร้างโดยตัวเองพวกเขามองหาทางที่จะควบคุมชะตากรรมของตัวเองพวกเขาไม่รอให้โอกาสมาเคาะประตูแต่การสร้างโอกาสเหล่านี้เขาจะสร้างด้วยตัวเองและนี่คือเหตุผลที่พวกเขาประสบความสำเร็จเพราะพวกเขาไม่ยอมให้ชีวิตของตัวเองอยู่ในมือคนอื่นในขณะเดียวกันคนทั่วไปมักจะเชื่อว่าความร่ำรวยเกิดจากระดับการศึกษาหลายคนถูกสอนว่าการมีปริญญาจะนำไปสู่ความสำเร็จพวกเขาเชื่อว่าความร่ำรวยไม่ได้มาจากใบปริญญาแต่มาจากความรู้เฉพาะด้านที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองความรู้ที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแต่มันได้มาจากประสบการณ์จริงการลงมือทำการเรียนรู้จากความล้มเหลวการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคนรวยจึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองพวกเขารู้ว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและความรู้ที่ใช้ได้จริงก็คือสิ่งที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนอีกความเชื่อที่คนทั่วๆไปมักจะมีก็คือคุณจะต้องมีเงินก่อนถึงจะสร้างตัวเองได้แต่คนรวยไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกครับพวกเขารู้ว่าการสร้างความมั่งคั่งไม่จำเป็นจะต้องมีเงินทุนเริ่มต้นมากมายสิ่งที่พวกเขาทำก็คือใช้เงินของคนอื่นพวกเขาใช้สินเชื่อการลงทุนและการร่วมทุนกับคนอื่นเพื่อขยายธุรกิจและสร้างผลกำไรพวกเขารู้ว่าการใช้ทรัพยากรของคนอื่นเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความมั่งคั่งและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นและนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า